อยากจะบันทึกภาพสวยๆบันทึกความทรงจำนะครับวันนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยเฉพาะขบวนแห่ที่พร้อมจะผ่านสายตาของหลากหลายท่านนะครับถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจ
เรียกว่าตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งผีตาโขนก็ออกมาว่าลูกหลาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ซึ่ง ก็ใกล้เวลาที่ท่านจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตามกำหนดการในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับ
ผีตาโขนกลุ่มใดที่ได้ยินเสียงแล้วก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่ลานหน้าเวทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะเต้นนะครับเพื่อโชว์นักท่องเที่ยวกันนะครับผีตาโขนที่ผ่านไปผ่านมาทั้งผีตาโขนโบราณทั้งผีตาโขน
ผีตาโขนขอเชิญนะครับพี่ตาโขนน้อยที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับ ยังอยู่จุด ที่ห่างจากเวทีนะครับ
มีหลากหลายกลุ่มเลยนะครับ สิงห์อีสานหมายามสามแปดผีตาโขนตำรวจผีตาโขนแอร์เอเชีย
เมื่อกี้ ฟังชื่อกลุ่มไม่ทันแต่เป็นของแอร์เอเชีย
ใช่ครับ ผีตาโขนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ยังไงก็ มาแจก ตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินภายในประเทศ กรุงเทพภูเก็ตให้กับทีมงานพิธีกรสัก8ท่านหน่อย แอร์เอเชีย
ก็ถือว่าสร้างความสุขสร้างสีสันนะครับสำหรับแอร์เอเชียมีทั้งพนักงานแอร์แล้วก็สจวตนะครับวันนี้นำผีสามเกลอมาด้วยนะครับเต้นคนเดียวนะครับไปทีเดียว3ตัวเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นผีสามเกลอนะครับแล้วก็มีทีมโอเวอร์แดนนะครับของแอร์เอเชียด้วยนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับบรรดาผีตาโขนครับด้านหน้าเวทีเลยนะครับเสียงบรรเลงนะฮะช่วงนี้ เป็นเอกลักษณ์ครับอัตลักษณ์ของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
สุดยอดครับเป็นการรวมพลังผีตาโขนที่ มากที่สุดนะครับตอนนี้
ยังมาได้อีกนะครับผีตาโขนที่ได้ยินเสียงครับเชิญครับเชิญที่หน้าเวทีได้เลยครับยังมาได้อีกยังมาได้อีกเรื่อยๆ
กลุ่มผีตะโขนลูกกรุงนะคะ ประชาสัมพันธ์ก็จะมีผีตะโขนจาก เพชรบูรณ์นะคะไทยพาณิชย์ โทนสีม่วงนะคะ ส่วน แม่มณีนะคะ สีเหลืองไทยพาณิชย์แบงค์นะคะ
มาแล้ว ผีตาโขนของพี่เอกราชกร
เสียใจโอ ผีตาโขนตัวใหญ่ใจ เอวควตัวใหญ่ ผีตาโขนตัวใหญ่ ใจ ทักทายใจ 舞台前面的。ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ขณะนี้ตอนนี้เรากำลังมีการเต้นของผีตาโขนนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายรูปนะคะ หรือว่าอยากดูนะคะ ก็ขอเชิญที่ด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
Amazing
Thailand.
Ladies and gentlemen, let's enjoy ผีตาโขน dancing in front of the stage.
Pitakhon Festival is a funny festival.
ตอนนี้ผีตาโขนก็เริ่มมารวมตัวกันเยอะแล้วนะคะกำลังมารวมตัวกันหลากหลายสีสันนะคะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ
นะครับก็ของท่านเจ้าพ่อกวนนะครับเจ้าแม่นางเทียมนะครับก็ เดินทาง มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังพิธีเปิดนะครับเราก็จะได้มีการเดินนะครับ ในช่วงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องผีนะครับทุกผีเลยนะครับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับ ขอให้มารวมกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายนะครับในช่วงนี้ตอนนี้เลย นะครับโดยเฉพาะท่านที่ต้องการจะชมหน้ากากสวยๆนะครับมีโอกาสแล้วนะครับที่บรรดานักท่องเที่ยวเดินทางมาจาก ทั่วทุกสารทิศนะครับที่จะได้มีโอกาสชมหน้ากากสวยๆนะครับหลายท่านใช้เวลาว่างมาเป็นแรมเดือนนะครับเรียนเชิญครับกลุ่มผีนะครับกลุ่มผีพี่น้องผีด้านหน้าเวทีเลยนะในช่วงนี้
สวัสดีท่านผอนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะท่านผู้อำนวยการเขตการศึกษา มัธยมศึกษา หนองบัวลำภูไทย ค่ะ
ครับก็ถือว่าสีสันครับขออนุญาตคารวะท่านเจ้าพ่อกวนท่านเจ้าแม่นางเทียมนะครับ ครับ ขออนุญาตครับ
ของ14นะครับดูแลจารีตประเพณี 12 เดือนให้ยังคงอยู่ โดยเฉพาะงานบุญหลวงการเล่นผีตะโขนรวมทั้งเป็นคณะผู้ดูแลรักษาองค์พระธาตุศรีสองรักนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอด่านซ้ายและของจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ正在来的是เจ้าพ่อกวน和เจ้าแม่นางเทียม是金左社区中扮演重要角色的人物。他们说造自己的家大本认为在引导社会和社会的精神方面，他们扮演指导和引领社区成员进行传统和地方信仰的角色。 Parade Palace, Les Boy เจ้าพ่อกวน and เจ้าแม่นางเทียม The Town's Mediums.
คณะที่ติดตามเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อแสนนางเต็งมาก็ จะมี ร่างทรงประจำหมู่บ้านที่เรียกว่าพ่อกวนจันนะครับประจำหมู่บ้านแล้วก็ ถ้ามีฝ่ายหญิงก็เรียกว่านางเทียม นางเทียมประจำหมู่บ้านนะครับเป็นร่างทรงฝ่ายหญิงนะครับ ก็จะมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีความเคารพศรัทธา ต่อองค์พระธาตุศรีจอมรัก ต่อ ศาลหลักเมืองของอำเภอด่านซ้ายก็คือ หอหลวงและหอน้อยซึ่งได้มีพิธีกรรมเสร็จสิ้นไปก่อนงานผีตาโขนนะครับ ผู้ที่มีความศรัทธานี้จะเรียกตัวเองว่าลูกพุทธลูกเทียนนะครับ ได้ติดตามขบวนเจ้าพ่อมาร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับ
หลังจากที่ ขบวนได้มาถึงนะครับก็จะไปตั้งขบวนนะครับ อยู่ที่ฝั่งหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอด่านซ้ายนะครับก็จะมีขบวนต่างๆหลากหลายขบวนนะครับอาทิเช่น ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขบวนที่1ขบวนที่2ก็จะเป็นขบวนของพระเวสสันดรชาดก ขบวนที่3จะเป็นขบวนของท่านเจ้าพ่อกวน ขบวนที่4จะเป็นขบวนของลูกน้ำหมันนำโดยเทศบาลนะครับตำบล ด่านซ้ายนะหอได้ดีปากหมันและโคกงามขบวนที่4นะครับขบวนที่5ขบวนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซน ไทยขุนเขาก็จะประกอบไปด้วยวงที่วงกบตะทองคนสูงและลำยาว
เป็นแม่อายก็ได้ เป็นกินแม่อาย ได้คือตอแก้วตาย เมื่อย คิดนอนนอนบ้านนี้ มาเลย ตอนตาเอ้ยตั้งแต่เอาเรือ อะไรลูกไปนา อะไรลูกไปนาพันนาสองกันไปกัน เรา ไป
นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับสำหรับกำหนดการนะครับ เมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงนะครับก็จะมีการฟ้อนกลองยาวอีสานเทิดไทยองค์นิสิตนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
โอเคครับ การเปิดพิธีก็สิขี่ฮอมาแล้วนะครับ
จากพื้นที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็จากหลายๆพื้นที่นะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วก็มาเห็นบรรยากาศของ
มาลงที่ หน่วยงานของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
พี่น้องเราชาวอำเภอด่านซ้าย
เห็นเขา
นะครับสำหรับวันนี้นะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักครับ
บอกมาแบบนั้นนะครับ
พิธีเปิดขอให้เครื่องเสียงแต่ละ
นะครับ ฮอกำลังลงครับลงที่
ขบวนนะคะ ขอให้งดใช้เสียงในช่วงของพิธีเปิด
หน่วยงานตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ขอความร่วมมือไปยัง ขบวนนะคะที่ใช้เสียงตามรถแห่นะคะ ขอให้ท่านได้งดใช้เสียงในช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ขอประชาสัมพันธ์มาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีเปิด